จะช่วยผมด้วย ผมอยู่ขังในกรงซอมบี้ ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะโดนซอมบี้ฆ่า โอ้ไม่นะพระเจ้าช่วย ช่วยผมด้วย โอเคกดแล้วใช่ไหม นี่ไงเพื่อนผมเปิดประตูมาช่วยผมแล้ว แต่เดี๋ยวนะ นายถืออะไรนะยายาโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมโชกุนครับในช่อง ScalterZ ครับแล้วก็ผมก็มากับเออใครวะเนี่ยพี่พี่พี่ใจเย็นพี่พี่อย่าเพิ่งเป็นลิงพี่
มากับ อูกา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 
อู้ อู้
มาดิมาดิ
อูกาอูกา
ใจเย็นพี่พี่อย่าเพิ่งเป็นลิงอย่าเพิ่งเป็นลิงอย่าเพิ่งเป็นลิงใจเย็นใจเย็น
อูกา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 
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ผมโชกุนครับแล้ววันนี้มีใครบ้างเอ่ย
ผมผม
คนนั่งอะไรครับ
MinerKunG ครับ
โอเคครับ
อ๋อผมไม่นี่ครับเอ่อ beta สองห้าสิบแปดครับ
โอเคครับตามนั้นแหละครับ
ชิบหายคอนฟ lict หาย
เอาชิบหายคลิปนี้ไม่มีคอนเฟกต์นั่นแหละครับวันนี้เรามาเล่นมินิเกมอะไรครับวันนี้เรามาเล่นมินิเกมอะไรครับ
ใช่ ทีนี้เป็นคอนคอนครับ เอ่อไอไอเขียวมันเป็นนักสู้ครับเอ้ยไอเขียวเป็นนักติ้งไอแดงเป็นนักสู้
เขียวจังสิเอ้าพี่เบหาย
อยู่นี่
ไหนหายไปไหนปุ๊บปุ๊บ
นี่
เนี่ยอยู่ไหนดื้อครับ
เอ้าผมมาจากไหนแล้วเรามาเล่นมินิเกมอะไรพี่เบ
ก็วิ่งวิ่งทั่วอยู่เอ่อไม่รู้ว่าเองชวนมา
เรามาเล่น Sandstorm นะครับผมหรือหรือมินิเกมจริงๆคือไม่
อายุ ใช่ครับตอง
มินิเกมจริงๆคือชิงธงนั่นแหละ
อายุเท่าไหร่
แล้วทำไมต้องตั้งชื่อว่า Sandstorm อ่ะน้อง
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
อืม
เซิร์ฟมันตั้งมาอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับโอเคครับ
อ๋ออ๋อเจ้าของแบบตั้งมาอย่างนี้โอเคไม่ถามมากแล้ว
ใช่ครับ โอเคครับจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยโอเคเริ่มเลยทีมตามนี้ครับ
ไปไปไป
เล่นไงก่อนไอ้เหี้ยเล่นแบบจ้าง
เล่นไงอะมันเล่นไงอะ
นั่นสีเล่นไงอะ
เฮ้ยเหมือนเบสบอลเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่สอนเลยนะ
เอ้า
คีมึงน่าจะต่อเร็วสุดแล้วมั้ง
ดูแบบ
เรามีใครมาเนี่ย
นี่เวอร์ชันอะไรดูด้วยไอ้สัส
อะไรคุณมันเล่นอะไรอะเบสบอลวะนี่
อย่าเพิ่ง
ชิงธงพี่ชิงธงชิงธงพี่ชิงธงคล้ายๆเวทบอล
เริ่มแล้วเหรอ เร็วจัง
กูว่าเบสบอลนี่นี่นี่ Fast Beat Fast Beat เวอร์ชันใหม่
โอ้
หมดแล้วบอกหมดแล้ว
เซียนอ่าเซียนเซียนได้แป๊บเดียว
นี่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 
อ้าว
มีมีมีกูมี
ฟาดบิดด้วย
เฮ้ย
ไม่รู้จะล่วงเปล่าเวอร์ชันนี้
เอ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยบล็อกไม่เข้าตัวเลยเออนี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยมันต้องรอเกิดเจ็ดวิเลยว่ะไม่ใช่เบสบอลแล้วอย่างเงี้ย
ต่อแล้วต่อแล้ว เฮ้ยพี่ทำไมบล็อกหายอ่ะโดดโดดโดดเลย
ไม่ไม่ใช่พิกเซลแล้ว
อันนี้อะไรอะอยากรู้อะ unlock เมื่ออะไรวะสองเลเวลคลิกมีคลิกมีเห็นได้เลยคืออะไรอะงง
เฮ้ยบล็อกหมดบล็อกหมดปาดผิดเอ้าชิ
มีคนจะ heaven เมื่อกี้เอาบล็อกหมดบล็อกหมด
เออระวัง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 
ตายโชว์ตาย
โอ้ไม่น่าฟาด
บล็อกหมด
โถไปโชว์โดนโถ
ผิดเลย ทำไมผมไม่เกิด
โอ้ยล่วงมันต้องรอเจ็ดวิอะ
อ๋อเกิดแล้ว
รอรอรอไอโชว์โคตรนานเลย
ไม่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 ธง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 
ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป
เอามันมันคือชิงธงเหรอ
ไม่ให้คนเล่น
ใช่
เอ้าผมนึกว่าเบสบอล
ตายห่าแน่นอน
อ้าวเออเราก็เราก็นึกว่าเบสบอลไปเถอะเอ้ย
บอบอบออ๋อ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เอาธงหามาเอาธงกูมาพี่เบ้พี่เบ้ก็มาช่วยก่อน
อะไรเหรอ
ตายตายไปไอ้เหี้ย
พี่เบ้ไปไหนละ
เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น
เป็นจริงๆ
อะไรคนนี้มาไหนเนี่ย
เล่นเป็นไง
เฮ้ยมันตีรูเราได้เหรอเนี่ยตีรูได้เหรอ
แป๊บนึงเราสีอะไรนะ
สีน้ำเงิน
อ๋อโอเค
ชิงธงอ่ะน้อง
แป๊บนึงนิยาอะไรอะ
ไอเชี่ยมันตีมันตีรูได้เหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่
ตายตาย
เอ้าผมเพิ่งรู้ว่ามันตีรูได้
หนูเล่นไม่เป็นหนูเล่นไม่เป็นิ
บอกกูน้อยเก นไอ้เหี้ยอ่ะเล่นกลางแล้วเล่นกลาง
ไอ้ระเบิดเมื่อกี้มันทำให้กลายเป็นทรายอ่ะเฮ้ยโคตรเท่อ่ะ
พี่เบ้ช่วยด้วยบล็อกหมด
มันซื้อบล็อกไงวะ
บล็อกมัน drop ที่บ้านไงมันจะ drop ลงบ้าน
ไม่อะไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบช่วยพี่เอง
เดี๋ยวคนละสีคนละสี
ว้า พี่ไอ้ฟันผิด
เนียมยาอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรนะกล้อง
ไปดีกว่า
เนียมยาอะไรอ่ะ
gravity ball มันเอาไว้ทำลายสาย
น้ำยาโคตรเท่อะน้ำยาโคตรเท่อะ
เอ้ยขอบล็อกหน่อยด
แต่ที่รู้ๆ
อย่างเงี้ยนะ
ิขอบล็อกหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยขอบบล็อกหน่อย
มาช่วยผมก่อน กล้องกูอยู่
เป็นหนึ่งที่สู้อยู่
ดิ
กล้องกูอยู่ซ้ายเพื่อนกลับมานี่
โอ้ยทวงจัดเลย
ต้องต้องต้อง
เฮ
เฮ้ย้
ยเหี้ยเหี้ยไปปาเลย
เฮ้ยเฮียมาเนี่ยเออ
เฮ้ยปาแต่ทีมตัวเองนะไม่นี่เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
พี่เบสแล้วผมจะกลับยังไงอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เป็นหนึ่งพี่สู้อยู่น้อง
ผมจะกลับไงอ่ะบล็อกผมหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเองอยู่ไหนอะอ๋อนั่นไงเห็นแล้ว
มีเน้นตีเลย
ซ้ายไงผมกันธงอยู่
เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย
โอ้สิบแปดบล็อกพอละฮะเฟี้ยวดี
เราเราคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเกิน
เฮ้ยพี่พี่ว่าพี่มีไอเดียใหม่เว้ย
ไอเดียคือ
ไปให้พิกเซลไป
โอเคไป
โอ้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 
เบสบอลอะไรเงี้ยเบสบอลแล้วเบสบอลดีกว่า
เดี๋ยวพึ่งนะพี่
เออลืมบอก
ตรงตอนนี้ตรงไหน
ใครได้สามแต้มก่อนชนะนะ
เฮ้ยโอ้
พี่เบสธง
โดนระเบิดพี่ไปดิโดนระเบิดพี่ไป
พี่เบสธงพี่ธงพี่
ก็นี่ไงกำลังจะไปเอา
ไม่ให้มีคนมาเอาธงเราพี่
เอาเหรอกันด้วย
วายยำยาไม่ถึง
มีคนเอามีคนเอา
นะขอขอลองหน่อย
พวกเองคือความหวังของทีมเลยเว้ย
มันใช้ไงวะ Gravity Bomb ใช้ไงวะ
เปิดหมดแล้วพี่เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
กูไม่บอกไอ้เหี้ย
ปลาใส่ทรายไงเพื่อนปลาใส่
โอ้
กูไม่บอก
ปลาใส่บล็อก
เย้ได้ธงแล้วเพิ่งได้
มันก็ได้เหมือนกันพี่ลง
พี่จะตาย
ไอ้เหี้ย
มันตกไปแล้วตกไปแล้ว
ตาย
หยุดแม่อย่าให้กูมีบล็อกหกสี่
เฮ้ย
ไอ้
ให้
วางบล็อกไม่ทัน
คุณพี่เห็นนะเว้ย
ไม่มีอะไรพี่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยมีบล็อกป่ะมีมีบล็อกป่ะมีบล็อกป่ะมีบล็อกป่ะ
แล้วมันจะรู้ แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าชิงธงสำเร็จอ่ะน้อง
ต้องเอาธงมาคืนตรงธงของเราไง
อ๋อ
อ๋อคือ
อ๋อเพิ่งรู้ขอโทษ
เฮ้ยแล้วแล้วมาใส่ทีมตัวเองทำไม
ว้าย
เอาไอ้โชไอ้ไอ้น่า
โอ้ เฮียมาใส่ทีมตัวเองไอ้
โอ้เหี้ย
เอา
เหี้ย
เอาล่วงสี่
เฮียอะไรวะเนี่ย
ล่วงสี่เฉย
โอ้
ไอ้โชว์ไอ้หน้า
ตายหมด ตายหมด
ไอ้หน้าหวี
ทีมกูมาใส่ทีมตัวเองไอ้
โอ้ดูเกิน
เฮียอะไรวะเนี่ย
โชว์ในมือกูนี่คืออะไร
อ๋อ
ฮะกูไม่รู้
โอเค get
มือ
เหมือนกัน
แล้วกู get แล้วไอ้เหี้ยกู
คือหำ
get แล้วมา
เอาไว้เอาไว้ทำอะไร
พี่โชทีมกูมาใส่ทีมตัวเองเฮียอะไรวะเนี่ย
แล้วทีมเราโดนกันสองคน
ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งหลอยอย่างแล้วนะไอ้
พี่เบ้ธงพี่พี่เบ้
ไม่สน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 
ไม่สนด้วยวางไม่ติดตรงนี้วางไม่ได้พี่
เอ้ยทีม
เอ้า
เรา
เดียวกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราชิบหายแล้วพี่
ทีมกูหลุดชิบหายเลย
พี่ชิบหายแล้วพี่
ไงอะเนี่ยโอเคกลับแล้วล่ะ
เขาจะรู้
พี่ชิบหายแล้วพี่ธงไปนู่นแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอแค่พวกเรายังมีกันและกันเว้ยธงช่างแม่งมัน
เจ็ด
ธงช่างแม่งมัน
เฮ้ยมึงตีรัวจังวะไอ้สัตว์
ยำยาไม่ถึง
แอดมินแอดมินเจอคนตีรั้วแอดมิน
แอดมินแบนมันแอดมินแบนแอดมินแบน
ลืมครับลืมลืม เป็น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 มาขอแล้วเป็นมาขอแล้วเป็นมาขอแล้วเป็นมาขอแล้ว
มันเอาธงไปไอ้เหี้ยอ๋อรู้แล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
แอดมินมีคลิปแอดมินผมมีคลิปแอดมินผมมีคลิป
หมอจริงครับผมหมอจริงครับผมหมอจริงครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมมีคลิปผมมีคลิป
ตีรัวกันจังวะ
อ่าอันนี้ผมคิดได้แล้วคิดได้แล้วคิดได้แล้ว
นี่ไงพี่ พี่ทับคลิกทับคลิกเร็วทับคลิก
หายแล้วชิบหายแล้ว
มีคนใช้บอก
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะได้ item ใหม่อ่ะขอลองหน่อย
มันใช้ไงอ่ะ
นั่นดิลองคลิกดู
เฮ้ยไอ้น้ำยาหัวควาย
อ้าวรวยแล้ว
ไอ้เหี้ยฟันไอ้
แกไม่รอดแน่
ใช้ไงอ่ะ
เฟรม
จอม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 มีคนมาจอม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 มีคนมา
อุ้ยเจ๋งเจ๋งไอ้เหี้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอ้าวได้แค่นี้เองเหรอวะ
รู้แล้ว
ไปแล้วได้ใช้ธงแล้วพี่การผมในพี่ไม่ใช่การผมในพี่
มาแล้วน้องมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วไปเลยวิ่งไปเลย น้องวิ่งไปเลยเดี๋ยวพี่กันตูดเองเอง
เอาจริงนะพี่เอาจริงละ
เร็วไอ้โชว์
มาดิมา
เตอร์
มาเร็ว
ดิมาดิมาดิ
เตอร์
เร็ว
มาดิมาดิมาดิ
เฮียเอ้ย
ผ่าอะไรเนี่ยกล้องกันหลังกูกล้องกันหลังกู
ช่วยเกี่ยวกู
นี่คืออะไรวะเป็น
เอาจริงเอาจริง
มันมันต้องไปฝั่งนี้หรือฝั่งซ้ายวะ
ใช้ไม่เป็น
ถึงจะตายแล้วก็ต้องตายด้วยกันเว้ย
อันนี้ไงหนึ่งศูนย์
ฮะ
เท่าไหร่ละ
นี่นี่เรา
ต้องยืนมอง
หนึ่งศูนย์
เล่นกันตั้งนานเพิ่งได้หนึ่งเองเหรอ
ใช่
ไม่น้องชาย
เล่นมาหกนาทีได้หนึ่ง
เฮ้ย เราเล่นกันแทบตายเพิ่งได้หนึ่ง ไอ้บ้า
กูสลัดกูสลัดตัวเอง
แล้วกลับไงอ่ะบล็อกหมดแล้วพี่ช่วยด้วย
สนาฟ้าสนาฟ้าฟ้าเปล่า
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปรับมึงเองเพื่อน
กล้องมาเร็วเพื่อนกล้องกล้องเร็วเพื่อน
แต่ละตอน
ไปไปไปต่อบล็อกต่อบล็อกเลยต่อบล็อกเลย
มันมาตรงนู้นแล้ว
เออเอาบล็อกต่อดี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 ไปข้างบน
กล้องต่อดีๆเพื่อน
ไปน้ำยาหัวคุย
เอา
ไป
เอา
เอ้าโดนตัวเอง
อุ้ยแม่ง
โอ้ยไอ้โชว์
เฮ้ย ว้า โดน fall damage พี่เราทำอะไรกันอะ
โอ้มินิเกมมินิเกมเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยขอบล็อกให้ดีขอบล็อกให้ด
โอ้นี่กูเล่นอะไรอยู่
ี
เอาสัตว์ชิบหายหล่น
โอ้กูมาเล่นอะไร
โอ้
นี่ไง item มันจะบอกข้างหลังเนี่ย
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วพี่รู้พี่รู้แล้วว่าเล่นยังไงน้องพี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
เดี๋ยวโชว์เรา เราใช้แต่ดาบไม้อะ
นี่กูกูดูกูดูดูนี่นี่เป็นไงนี่นี่เป็นไง
ไหนพี่อยู่ไหนอะ พี่พี่อยู่ไหนกัน
นี่นี่นี่
พี่อยู่ไหน
โคตรเท่โคตรเท่พี่อยู่ด้านบน
โย่
โย่แบบนี้น่ากลัวชิบหาย
ดู
นี่
โอ้
เฮ้ยโอ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบโดนตัว
แน่
เออ
เอง
เหี้ยน้ำยาไม่โคตรหัวควย
ไปลงไป
เหี้ย
เย็ดแม่ไอ้เด็กเหี้ย
น้ำยาไม่โคตรหัวครัวเลยเหี้ยเออ
น้ำยาหัวควาย
โอ้มันเดินมาแล้ว
ไปพี่เบนลงไปพี่พี่ผมมาช่วยแล้วพี่
วันหนึ่งเราต้องพังทางเขาก่อน
โอ้
<laughs> ไม่น่ารีบเลย
เหี้ยน้ำยาโคตรหัวควยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่น่ารีบเลย
ไอ้พวกเรือนไอ้พวกเรือนไอ้พวกเรือน
เหี้ยน้ำยาโคตรหัวควยอ่ะ
ไม่น่ารีบเลย
ไอ้พวกเรือนไอ้พวกเรือนไอ้พวกหมดไอ้เหี้ย
บล็อกหมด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 
มีอยู่
ตรง
น้ำยา
มีอยู่มีอยู่
กลางพี่
โคตรหัวควยเลย
ไปเลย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 
เอาน้ำยามาเสิร์ฟน้ำยาเอาน้ำยามาเสิร์ฟน้ำยามาเสิร์ฟ
อะไรมาไม่ได้เหรอ โอ้ยเหี้ยน้ำยาโคตรหัวควยอ่ะ
น้ำยามันระวังน้ำยามันอ้าวอ้าว
ไอ้พวกหัวควาย
ขึ้นกลับมาขึ้นกลับมาเร็วขึ้นกลับมาขึ้นกลับมา
เร็วลิงลิงลิงเร็วเร็วลิง
โอ้ ยแม่งก็แย่งกันบล็อกอีกแล้ว
ลิงพ่อลิงแม่มึงอะ
ชิบหายบล็อกหมด ชิบหายบล็อกหมด
ลิงพ่อลิงแม่มึงอะไอ้สัส
นี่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 อ้าว
เอาเลย
เอา
คุณชิบหายแล้วบล็อกหมดน้องบล็อกหมดช่วยด้วยหนูโดนตาติดตูด
เอาเยี่ยมไม่ใช่ทางเชื่อมเลยนี่หว่า
ไป
โชว์น้องรักพี่
เออขึ้นไม่ได้ด้วย
โอ้ยเหี้ยไม่ถึงด้วยบล็อกกูหมดก่อนเย็ดแม่
กูยืนแคมป์เลยแค่นั้น
พี่เราควรคิดแผนใหม่
แชมป์เลยจำแชมป์เลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเอา
บ๊ายบาย
ว้
แผน
ธงให้
อยากอยากได้แผนอะอยากได้แผนใช่ไหม
าย
ใช่
แผนพี่นะฟังฟังแผนพี่
พี่มากดนี่ดีได้ดาบหินพี่กดยัง
โอ้โอ้ยแม่งเอ้ยน้ำยากูละเบื่อ
กดแล้ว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  เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะ
น้ำยาป่า
เออ
คือ
ไอโชว์สรุปไอ้ไม้เนี่ยไว้ทำอะไรวะ
ไม้ไหนก็กดตรงบล็อกอ่ะมันจะทำเป็นสะพานให้
นึก
หมายเนื้อคุ้ง
กุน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 ดูนี่กุนดูนี่พี่มี
แว่
item ใหม่พี่มี
อ๋อ
มาแล้วมันมาแล้ว
item ใหม่เดี๋ยวพี่พี่
ไหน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 พี่ไหนพี่ใช่พี่
นี่นี่นี่ไปเลย tower
<laughs> พี่วางทางเอาไว้อ่ะ
เจ๋งดีอะชอบเอาเฮ้ยคุณคุณอย่าพังสะพานของพวกเราดิสะพานสิทธิโชคกันรู้จักไหม
เฮ้ยหลังไอโชว์หลัง
กันกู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 
โอ้ยแม่งเอ้ยทีมกูไม่ใครออกจากบ้านเลยเป็นเรื่องไงวะเนี่ย
เว้ยมันนี่ไปคนตรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเออ
คุณไปน้องคุณไปคุณไป
บล็อกหมดพี่บล็อกจะหมดบล็อกจะหมด
พี่เอ้ยพี่ดูทีมกูแต่ละเตอร์ดิ
โชว์กูมีอยู่กูมีอยู่กูมีอยู่
เอาเอาบล็อกมาเอาบล็อกมา
ลงมา
กองกองลงไปกองกองลงไปให้กูกองลงไปให้กู
กล้องลงมาแทงกล้องเร็ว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 กล้อง
กูกูจะโดดลงไป
กล้องเร็วมาลงมา
ไม่ตายไม่ตายเร็วเร็วเร็ว
พี่กำลังไปช่วยพี่กำลังไปช่วยพี่กำลังไป
โอ้ย
ตายหมดตายหมดตายหมด
นำหนุน
ลวงไปตัวนึงก็ได้
โอ้ยโอ้โห
ลูกไปสองโดน เดินโต้ฟืบฟืบ
ไอโชว์ให้กูบ้างเออ
ไม่ทันหรอก
อ่านี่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 เอานี่ไป
เอาเลยเอาเลย
ฮึบ
เอามึงเอามึงเอาน้ำยาไปทั้งหมดเลยกันไปแล้ว
ใครมันปาใส่วะ
อ๋อน้ำยายา
ชึบ
พี่เบ้กลับไงน่ะ
กลับได้พี่มีบล็อกพี่มีบล็อก
พี่ลองน้ำยานะ
ไอ้เชี่ยทีมยาใส่ทีมตัวเองเหรอ
มาแล้วพี่มาช่วยแล้ว
นี่นี่นี่พี่พี่มีของดีพี่มีของดีกุนบอกบอกพี่บอกบอกพี่
พี่เร็ว เร็วเร็วพี่เร็วเร็วเร็ว
แอร์เตรียมเตรียมละเตรียมละไอเวนนี่
เอา tower ไป
ตึมตึมตื้อดื้อดึมตึมตื้อ
แน่แน่แน่ แน่แน่
tower ไป tower
ดึมตึมตึมตื้อดื้อดึมตึม
ไอ้เหี้ยในสามัคคีชิบหายเลย
เฮ้ย
เอาเข้าฐานใช่ไหมเอาเข้าฐานใช่ไหม
ใช่ใช่เอาเอาเข้าธงเราอะเอาเข้าธงเราสิเ
เฮ้ยอย่า
เอา
อาเข้า
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำไม
ธงเราเหรอ
ใช่
ทีมกูไม่
พี่พี่พี่มันไปแล้วพี่มันไปแล้วสองตัวธงเราอยู่ฝั่งซ้ายพี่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 ทาง
เอาเหรอ
พี่ทำไมพี่ทำไมที่ผมไม่พูดแล้วพี่ที่ผมเงียบมาเลย
และระหว่างที่เขากำลังจะกลับมา
กุนช่วยด้วยกุน
มาเตรียมปลายาแล้ว
ไอโช
พี่พี่ขึ้น
โอ้โห
อุ้ยรอดรอดกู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 รอด
เออ พี่พี่ซ้ำพี่มาช่วยซ้ำหน่อย
มานึงมานึงมานึงดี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 ของดีของดี
พี่ระวังหลังไอ้โต้หลังพี่ระวัง
เนี่ยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ ทำไมดาบไม้มันแรงจังวะ
ฮึบ
โหดโหดโหดไงโหดไง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้ว
เฮ้ย ไป
เฮ้ยทีมทีมทีมแดงเก็บธงมั่งดิเฮ้ย
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
เก็บธงมั่งดิเฮ้ยทีมแดง
ต่อทางไปเอาต่อทางไปทงเราให้หน่อยสิ
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยนัว
เฮ้ยยืนสองคนอยู่ยืนสองคนอยู่ทีมแดงเล่นหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
นัวจัดไอ้เหี้ยโคตรนัว
ทีมแดงเล่นหน่อยยืนสองคนอยู่เนี่ย
อุ้ยได้ปลดล็อกของใหม่แล้ว
พี่อัปเกรดให้แล้วพี่อัปเกรดแล้วพี่อัปเกรดแล้ว
โอ้พี่ทีมผมไม่อัปเดตทุกคนเลย
เว้ยอันนี้สามเลยเหรอ
ยื้อให้แล้วยื้อให้แล้ว
ไอ้เหี้ยมันขโมยอีกแล้ว
นี่
ยื้ออยู่เนี่ยยื้ออยู่ทีมเอาหน่อยทีมแดง
โอ้เพื่อน
ระวังหลังหลังหลังกล้องหลังหลังปึ๊บ
เอาไป
โอ้ย
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งสวยสวย
พี่ระวังพี่ระวังนะมันมีคนต่อเนียนๆไปบ้านเราอยู่อะ
ทำอยู่ทำ
ไม่สนไม่ต้องสนไม่ต้องสนไม่ต้องสน
ส่วนอะไรส่วนกระทง
เออสมมติเรา
ใช่ใช่ตอนนี้กูเอาธงอย่างเดียวกูจะเอาธง
ฝืบอัพอะไรได้บ้างเนี่ยไม่ได้สักอย่าง
ดวงนะ
เออถ้าเราไม่มีธงถ้าเราไม่มีธงอยู่บ้านเราก็เอาเอาใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเก็บมันก่อน
ตรงนั้นกันสวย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 
อยู่ที่พี่ดิอยู่ที่พี่เนี่ยธงอยู่ที่พี่เนี่ย
ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ย
ทางทีมเราเป็นทางต่อขึ้น
โดนกัน
เอาให้ล่วงไม่น่ากด
สูง
เอฟห้า
เอา
เลย
เอามันมันได้หนึ่งนาทีมันได้หนึ่งนาที
พี่ขอโทษ พี่เผลอกด เอฟ ห้าพี่เผลอกดเอฟห้าพี่ขอโทษ
เก็บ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 ไปเก็บไปเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวเตียงเดี๋ยวเตียง
เฮ้ยมันยังไม่เอาธงกลับอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่น่าทักเลยเฮ้ย
ยังไอ้สัตว์ยังยังไอ้เหี้ยยัง
พี่ไม่พี่ไม่แกเอาเลย
เอาเฮ้ย กูไม่ได้ไงอ่ะ
ประเด็นคือตรงเนี้ยสวยดีนี่
เอ้ยวางผิดอัน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูกด
อืม
อี ทำไมวะ
จอมจอมต่อไปจอมจอมจอมต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลยเลย
พี่ถอดกางเกงเฉยเลย
พี่มันมีคนเนียนพี่มันมีคนเนียน
เก็บเก็บเก็บไปเก็บไปเก็บไปเอาเอาลักกี้ยังไง
สัตว์บล็อกหมดบล็อกหมด
กูกำลังไปเสริมกำลังเสริมมาเอาบล็อก
อัพอัพสวยสวยสวยแดงกำลัง
ไปกลับกลับกลับมา
เอ้ยมึง
แดงกำลัง
กลับมาเลย
ต่อเลยเดี๋ยวกูดูทางให้
ไหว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 
กลับบ้านไม่ได้นะ
เฮ้ยบนสองตัวบนสองตัวเฮ้ยเฮ้ยรีบทำอะไรรีบทำหน่อยโอ้โห
แล้วแล้ว
ลง
ล่วง
เร็ว
ไปลงไป
ไปล่วงไป
เลยไปเลยไปเลย
มันเอาขึ้นไปแล้ว
ไม่พอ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 
เออ
อึ๊บ
ต้นทางให้แล้ว
ไม่ตาย
คุณขึ้นมาคุณขึ้นมาเร็ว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 
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเร็ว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 ฆ่ามันฆ่ามันนี่
คือขึ้นยังไงอะ
มีบล็อกไหมอ่ะ
ฆ่ามัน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 ฆ่า
ไม่มี
อ่า
มันเหี้ยฆ่ามันฆ่ามันเอ้ยฆ่ามันฆ่ามันเลย
มีมีสามอัน
เฮ้ย
พี่เบ
ดูให้อยู่น้องดูให้อยู่ดูให้อยู่
พี่เบมานู่นพี่พี่เราต้องเก็บตัวนู้นกันเราต้องเก็บตัวนู้นกัน
ชิบหายแล้วเอาไงอ่ะ
ฆ่ามันจอมฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไอ้เหี้ยไปเก็บมันสิมันจะเก็บกู
อึ๊บ
เอ้ากูร่วงคุณ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยนี่มาไงเนี่ยสัตว์
ไอ้ มาจากสวรรค์
ประสานพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
พี่เบรีบ พี่เบรีบมาช่วยเร็ว
ไปนึงไปนึงพี่กำลังไปพี่กำลังไป
ไปแอคได้แอคเอาเลย
เออได้ใหญ่ทีมได้ทิ้งแอคไอ้สัตว์
งั้นมึงก็กลับสวรรค์มึงไป
อืม
เฮ้ยคุณพี่มี item ดีน้องพี่มี item ดีมี
จอมจอมรีบเก็บรีบเก็บเลยรีบเก็บเลยรีบ
พี่มาช่วยก่อนพี่ผมจะติดอยู่ตรงนี้
item ดี
แกไม่รอดแน่
บอกหมด
ไอ้ฝั่งนู้นมันมันเอาธงกลับมาไม่ได้
พี่มาแล้ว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 
เฮ้ยโกงโกงไป
อยู่ที่เดิมเลยพี่
กูยังไม่รู้เลยกูยังไม่รู้เลยเสียงไหนทีมกูไหนเนี่ย
แล้ว
นั่นดิ
กูยังไม่รู้เลย
ต่อทางโคตรเหี้ยเลย
โกงโกงแดงยังไง
เอาไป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 ได้ธงมาเลยไปฆ่ามันไปฆ่ามันไอ้เหี้ยเอาธงคืนเอาธงคืนเอาธงคืนไม่งั้นเราไม่ได้แต้มนะ
อ๋อ โย่
กุนกุนกุน
ไอ้ทีม save ก่อน save ก่อนเพื่อน
พี่ไม่มีบล็อกต่อพี่
ไม่พี่มีพี่มีนี่ไปไปไป
ไม่มีใครต่อทางอะไรเนี่ย
เร็ว เร็วพี่พี่มาต่อตรงนี้ด้วย
ไอ้กุนไอ้กุน
เหี้ย
ไอ้เหี้ยจอมรีบฆ่ามันรีบฆ่ามันไอ้เหี้ยกูอยากได้
เดินเดินเดิน พี่พี่ผมไปไปรออยู่บ้าน
เออไอ้เหี้ยกล้องมันมาแล้วกล้องมันมาแล้วไอ้เหี้ย
นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาทางนี้
เฮ้ยตกตกลง ไอ้ คอนเฟกตกไว้
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนาะจะตายแล้วเว้ยทีม
มันสู้มันกูสู้มัน
ยังไม่ตกอ้าย
กูเอาหน่อยดิเออตายไปแล้วตายแล้วเออ
มันยัง มันยันยา
เฮ้ยกูเก็บสองทีมกูเอาหน่อย
มันยันยา
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยเก็บสองเลยเอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยเอาเก็บธงก่อนเก็บธงล็อกกี้เก็บธงล็อกกี้ธงไม่เก็บ
เก็บธงไหนก็เนี่ยได้ธงแล้วเนี่ย
ไม่รู้เก็บก่อนด
พี่จำไว้ว่าทีมเราไม่ค่อยพูดพี่
ิ
เอาเฮ้ยไปของหน่อยสิ
จำไว้อีกคนทีมเราไม่ค่อยพูด
โค้ดกูนัวจังอ่ะ
เอาเก็บธงก่อนดิเฮ้ยทีมกูยังเก็บธงไม่เป็นกันเลย
เก็บไข่เราเฮ้ย
อะไรเฮ้ย
เก็บธงเหี้ยอะไรเรา
เงียบหน่อยช่วยกันเร็ว
ทีมนั้นสมาคีกันมากเลย
เก็บธงดิ เก็บธงอ่ะ
เอาเอาเอา ใครทำอะไรสะพานกู
โอ้ยเหี้ย
เอามันล่วงหมดเลยนี่
อะไรอะมันมัน reset เหรอ reset ได้เฮี้ยมากอะเมื่อกี้
เฮ้ยพี่พี่เหมือนเราจะเริ่มจะเริ่มจะแพ้แล้วพี่
ไม่สนไม่สนโกฮาอีกแล้วตอนนี้
สังเกตไงไว้สัตว์
ไม่ใช่
ไอ้นี่คืออะไรวะอันนี้ไปทำอะไร
tower ไงทำ tower
เฮ้ยมันมีอย่างงี้ได้เหรอเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยโจ้ยเนี่ย
เฮ้ยเฮีย เกือบตายเกือบตาย
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
เกือบแล้วเกือบแล้วกู
เฮ้ยรอดได้ไงวะเฮ้ยกูโดน กูโดน
เออไปจำไปไป
เฮ้ยมีคนเนียนเฮ้ยมีคนเนียนเฮ้ย
เอ้ยตามมันจัดการมันจัดการมัน
เฮ้ยพิธา
มีคนเนียนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปไปทางนู้นนั่น
พิธากลัวพิธา
อย่าให้มันเนียนอย่าให้มันเนียนไปเลยไปเลย
ไปคุณไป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 
ช่างช่างคนพ่อคนแม่ไป
พี่ผมจะโดนตัวบนตี
เชื่อมัน กัดบ้านอยู่กัดอยู่ก็เฮียแล้วเดี๋ยว
ช่างพ่อช่างแม่มันเลยมึงไปเลยเดี๋ยวกูจัดการเอง
ได้แล้ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รอไปก่อนรอมาก่อน เห็นไหมมันได้ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเอามาแล้วเว้ยทำไง
อยู่รีบวิ่งไปวิ่งไปคุณวิ่งไปวิ่ง
ไปไป ไปแล้วพี่ธงเราธง
เห็นไหมกูบอกแล้วช่างพ่อช่างแม่มันไอ้เอาไว้กู
กล้องกันธงกล้องกันธงเร็ว
กันอยู่
วิ่งไปอยู่กูวิ่งไปอยู่ไอ้เหี้ยหมดทางมาซบเกิน
โอ้ยสิ
บอกเลยไอ้เหี้ยกันธงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธงมันกูจัดการ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเว้ย
ทาง
เองไอ้เหี้ย
มันเพิ่งขึ้นเวลาโอ้ย
จัดการก็เอาเลยจัดการเอาเลย
ได้แล้วเย้
สวย
เออ
เหี้ย
พี จี ดับเบิลยู พี ครับผม
จีจีไอ้เหี้ยแม่งทางทางโคตรเหี้ยดูดิ
จี
ไอ้เหี้ยทางตรงคือทางที่ดีที่สุดไอ้เหี้ยเอ้ย
สร้างเป็นกำแพงในท่านเลยเหี้ย
ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ปากดีนะไอ้สัส
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ที่ใครชอบอย่าลืมจากกดไลค์กดแชร์กด
ปากไอ้เหี้ยนี่ปากดี
เฮ้ย
subscribe ไม่พลาดคลิปใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไป
ไอ้เหี้ยนี่ปากดี
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่
ก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอ
บ๊ายบายครับบ๊าย
แล้ว
กันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บายครับ